ผมก็ยังเชื่ออยู่โดยส่วนตัวว่าวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ จำเลยที่หนึ่ง ซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สี่เป็นสสเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อความมั่นคงของประเทศนี้ เป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อการ ประกาศใช้กฎอัยการศึกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว และยังมีประสบการณ์ มีภาระหน้าที่มีความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย ผมเชื่อว่าแกจะกลับมา และผมเชื่อว่าถ้า ท่านพิศาลกลับมา คนอื่นๆอีกอีกหกคนที่เหลือก็น่าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ เพื่ออะไร เพื่อที่จะยืนกรานว่าประเทศนี้ยังพอมีหนทาง เพื่อที่จะยืนกรานว่าสถาบันยุติธรรมของเรา กฎหมายอาญาของเราศาลตุลาการของเรา ยังพอทำงานได้ และไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้หนทางอื่น เพื่อยืนกรานความมั่นคงของรัฐ ในแบบที่ไปด้วยกันกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน ผ่านกระบวนการทางอาญา ยังพอมีความเป็นไปได้แบบนั้น ยังไม่จำเป็นต้องไป บานปลายไปทางอื่นนะครับ